ท่านสามารถนำต้นไม้ที่อยู่ในบ้านของท่านมีหลักฐาน
เออ
ไปเป็น หลักประกันในการกู้ยืมเงิน
อืม
ซึ่ง ได้ผลจริงนะ
ครับ
แล้วก็ล่าสุดมีการอนุมัติเงินกู้ให้กับพี่น้องประชาชนที่ใช้ไม้มีค่าเป็นหลักประกันไปแล้วเนี่ยเยอะเลยนะครับจากข้อมูลล่าสุดเนี่ยมีสถิติการจดทะเบียนการนำต้นไม้มาเป็นหลักประกัน
อืม ครับ
จำนวน หนึ่งจุดสี่ แสนต้นนะครับ
โอ
แล้วก็
้
ได้วงเงินค้ำประกันไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท
โอ้โห
ธกสนะครับค้ำประกัน สาม ล้านบาทนะครับกรุงไทย
ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทโห
อืม
แล้วก็ พิโกไฟแนนซ์นะฮะหรือว่าสถาบันการเงินย่อยในในท้องถิ่นเนี่ยก็ค้ำประกัน
ครับ ฮะ
หก ล้านบาท
โอ
นี่
้
เพราะฉะนั้น มีจริงนะ
ครับ
ถ้าสมมติบ้านคุณอ๊อฟมีต้นไม้เหล่านี้เนี่ยนะก็คือเนี่ยในยกตัวอย่างนะสักพยุงมะค่าตะเคียนทองกฤษณาเหลืองปรีดีกัลปพฤกษ์นะจำปีสิรินธร
เออ
นางพญาเสือโคร่งแล้วก็มีไม้ชนิดอื่น
อืม
อีกที่กฎหมายกำหนดไว้เนี่ยคุณอ๊อฟก็เอาตรงนั้นเนี่ย
อ๋อ
มายื่นเป็นหลักค้ำประกันกู้เงินจากธนาคารได้
อืม
ใช่ไหมอ่าคือไม่ต้องตัดขายอ่าผมมีเนี่ยตรงนี้มีค่านะ
ครับ ใช่ อ่า
วันหนึ่งจะขายก็ขายได้
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่ายังไม่อยากขายเอามาค้ำประกัน
ก็สามารถเอาไปต่อยอดทำเกษตรทำอะไรอีกก็ได้
อันนี้สุดยอดเลย ใช่
อืม
หรือว่าถ้ามีพื้นที่ว่างอยู่ก็ปลูก
ปลูกไว้ปลูกไว้ปลูกไว้
ไม้เหล่านี้ อ่าในอนาคตอ่าไม้เหล่านี้โตใช่ไหมฮะ
ไม่เสียหาย ครับ
ก็สามารถนำไปค้ำประกันเงินกู้ได้
อ๋อนี่นี่ตามข้อมูลที่คุณต้นว่านี่พวกทุเรียนขนุนเอ้ยไม้ไม้ผลก็ได้ใช่ไหม
อ๋อเนี่ยมีหลายอย่างเห็นไหมอ่าเนี่ยพยอมมหาดประดู่บ้านตะแบกนาคือมีเยอะ
อ๋อ โอ้โห
มะม่วงด้วยอ่า
มะขาม
มะขาม ต้นยาง
อ๋อ
นะประดู่ป่าทุเรียนขนุน เออบ้านผมมีหลายต้นเลยนะแต่ว่ายังมีไม่เยอะไงมีอย่างละสองสามต้น
เออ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 
เออแต่ว่าดีเนี่ย
ดีดีครับดี
อ่าเขาจะมีเรทอยู่ว่าคุณในพื้นที่หนึ่งคุณมีกี่ต้น จะได้วงเงินเท่าไหร่อันนี้ก็ไปติดต่อธนาคาร
เออ แหมดีดีครับ
นะครับ